กราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องทูนสาวลาวอีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้น้องทูนก็สิพามาชมบรรยากาศของการออกข้างนอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งว่า ข้างนอกเป็นจั่งใด คนหลายอยู่บ่ หรือว่าเงียบเหงาในกรุงเทพฯของเฮามื้อนี้ ไปรับไปชมนำกันเลยจ้า สีสวย อันนี้ก็วัดนะจ๊ะ วัดใหม่ช่องลมนะจ๊ะ นี่ก็เป็นวัดนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นทาง เป็นสะพานของการข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ บ่เห็นเฮือเลยมื้อนี้ สองฝั่ง อันนี้ก็เป็นบ้านคน อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นตึกนะจ๊ะ ตึกใหญ่ๆ สีฟ้าๆ นี่ล่ะ นะจ๊ะ ตึกนี่ บ่มีเฮือมื้อนี้ เงียบเหงาขนาด เขาเจ้าเฮ็ดก่อสร้าง ก่อสร้างเต็ม ก่อสร้างนะจ๊ะ ก่อสร้างแถวนี้ล่ะ โอ้ย เฮือมาแล้วพี่น้อง นี่คือเฮือ เฮือคนก็บ่ค่อยหลาย covid ระบาด นี่เขาก็มาจอดตรงนี้นะจ๊ะ เขาจอดข้างหน้านี่ เขาจอดรับผู้โดยสาร จะให้ผู้โดยสารลง แล้วก็ให้ผู้โดยสารขึ้นนะจ๊ะ ไป เฮาไปกันต่อเลย เพิ่นเฮาก็สิย่างผ่านวัดเนาะ มาเบิ่งฝั่งนี่ว่า มีรถหลายบ่ รถเข้าไปไสเนาะ ถอยนะ รถเขาเจ้าสิถอย โอ้โห รถติดขนาดเลย นี่ ถึงที่เราทำธุระแล้ว รถไป รถฝั่งนี้ติดหลายแล้วจ้ะ คนก็บ่ค่อยมีนะจ๊ะ โล่ง เพราะว่าช่วงนี้ covid ระบาดแฮง คนก็บ่ค่อยมีหลาย ทำธุระเสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปผิดทาง ไปทางนี้ พ่อแม่พี่น้อง น้องกระโตยเปลี่ยนชื่อช่อง YouTube เลยเด้อจ้ะ เปลี่ยนว่าชื่อ จากชื่อเดิมมาชื่อเดิมชื่อกระโตย Channel เปลี่ยนมาเป็นน้องทูนสาวลาวเด้อจ้ะ เห็นอาหารจ้ะ มีหยังแหน่เนาะ ดีค่ะ ไม้เท่าไหร่คะ
บาท
บาท อุ่นได้ไหมคะ อันนั้นอะไรคะ
ไหนคะ
นั่นน่ะ
นี่เหรอ
ใช่
ไส้กรอก
ไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกไม้เท่าไหร่คะ
5 บาทค่ะ
เป็นหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอาสองไม้ค่ะ หอมจัง หอมไส้กรอกหรือเปล่า อุ่นเหมือนกัน โอ้ มีลูกชิ้นปลาหมึก ลูกชิ้นปลาหมึก ปลาหมึกสองไม้ เอาปลา นี่ปลา นี่ รถหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถหลายเด้อค่ะ โอ้ย ดอกไม้งามขนาด โอ้ย ดอกไม้สวยงาม อุ๊ย สีชมพู สวยงามจังเลย งามบ่พ่อแม่พี่น้อง เราก็จะเดินกลับไปหา กลับทางนี้ ทางสะพานทางนี้ นี่ คนก็บ่ค่อยหลายนะจ๊ะ คนบ่ค่อยหลายเด้อ อันนี้ก็สะพานที่เฮาข้ามไปก่อนหน้านี้เนาะจ้ะ นี่ก็ทางที่เฮามา นี่ก็ทางที่เฮามา พู้น สะพานตัวนั้น ลอดสะพาน บ่มีคนก็ดีคือกัน คนหลายก็ย้าน เป็นตาย้านคือกันเด้เนาะ โอ้ย เฮือมา เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเฮือกัน ไปพุ้นละจ้ะ ไปแล้ว นี่ก็ขอฝากจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากขอจบเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องทูนนำเด้อจ้ะ น้องทูนสาวลาว เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย